เรื่องสั้นวันนี้เสนอตอน The Airplane Ticket. Phil had bought a round trip ticket to Miami. Phil bought ซื้อ ticket ตั๋ว ซึ่งในบริบทนี้หมายถึงตั๋วเครื่องบิน Round trip ไปกลับ ไมอามีซึ่งเป็นเมืองหนึ่งที่ตั้งอยู่ในรัฐฟลอริดา But he wasn't going to return to Boston. But แต่เขา going to จะ wasn't ไม่ return to กลับไปที่บอสตัน หรือความหมายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ แต่เขาไม่ได้วางแผนที่จะกลับบอสตัน หรือเขาจะไม่กลับไปบอสตัน He was going to remain in Miami. เขา going to จะ remain อยู่ต่อ ในไมอามี He had bought the round trip ticket because it was $400 cheaper than the one-way ticket. เขา bought ซื้อ round trip ticket ตั๋วไปกลับ because เพราะมัน cheaper than ถูกกว่า one way ticket ตั๋วเที่ยวเดียว ถึง 400 ดอลลาร์ He was proud of himself. เขา proud of รู้สึกภูมิใจใน himself ตัวเขาเอง He had outsmarted the airline. เขา outsmarted แปลว่าฉลาดกว่า airline สายการบิน But his friend Andy said the airline Fly High would charge his credit card $400. But แต่ Andy his friend ซึ่งเป็นเพื่อนของเขา said พูด airline สายการบิน Fly High ซึ่งเป็นชื่อของสายการบิน ชื่อว่า Fly High would จะ charge เรียกเก็บเงิน credit card บัตรเครดิต ของเขา $400 400 ดอลลาร์ หรือความหมายของประโยคนี้ก็คือ แต่แอนดี้เพื่อนของเขาบอกว่า สายการบิน Fly High จะเรียกเก็บเงินจากบัตรเครดิตของเขาเพิ่มอีก 400 ดอลลาร์ They charged Nancy's credit card $200 when she didn't return to Boston, said Andy. Andy said พูด They พวกเขา หมายถึงสายการบิน charged เรียกเก็บเงิน Credit card บัตรเครดิตของแนนซี่ $200 200 ดอลลาร์ When ตอนที่เธอ didn't return ไม่กลับบอสตัน ความหมายของประโยคนี้ก็คือ พวกเขาเรียกเก็บเงินจากบัตรเครดิตของแนนซี่ 200 ดอลลาร์ ตอนที่เธอไม่กลับบอสตัน She thought she had saved $200 by buying a round-trip ticket. เธอ thought คิด ว่าเธอ saved ประหยัดไป 200 ดอลลาร์ by โดย buying การซื้อ round trip ticket ตั๋วไปกลับ ความหมายก็คือ เธอคิดว่าเธอประหยัดได้ 200 ดอลลาร์จากการไปซื้อตั๋วไปกลับ But Fly High made her pay the one-way price because she went only one way. But แต่ Fly High made ทำให้เธอจ่าย one way price แปลว่า ราคาตั๋วเที่ยวเดียว because เพราะว่า เธอ went one way คำว่า went one way แปลว่า ไปเที่ยวเดียว only เท่านั้น หรือว่าความหมายของประโยคนี้ก็คือ แต่ Fly High ทำให้เธอต้องจ่ายในราคาตั๋วเที่ยวเดียว เพราะว่าเธอเดินทางแค่เที่ยวเดียว Phil said if Fly High tried to charge his credit card, he would hire a lawyer. Phil said พูด if ถ้า Fly High tried พยายาม ที่จะ charge เรียกเก็บเงิน his credit card บัตรเครดิตของเขา เขา would จะ hire จ้าง lawyer ทนาย Andy said Nancy had told Fly High she was going to hire a lawyer. Andy said พูด หรือบอก Nancy told บอก หรือเคยบอกก็ได้ Fly High เธอ going to จะ hire จ้าง lawyer ทนาย ซึ่งความหมายของประโยคนี้ก็คือ แอนดี้บอกว่าแนนซี่ก็เคยบอก Fly High ว่าจะจ้างทนายเหมือนกัน Fly High said to go ahead. Fly High said พูด Go ahead แปลว่าทำเลย เชิญเลย ตามสบาย Did she hire one? Phil asked. Phil asked ถาม เธอ hire จ้าง one ทนาย ไหม คำว่า one ในประโยคนี้อ้างถึงทนายนั่นเอง หรือความหมายทั้งหมดก็คือ แล้วเธอจ้างทนายไหม Of course not, Andy said. Andy said พูด Of course not แปลว่า แน่นอนว่าไม่ Lawyers charge $200 an hour. Lawyers ทนาย Charge คิด 200 ดอลลาร์ an hour ต่อชั่วโมง หรือความหมายก็คือ ทนายคิดชั่วโมงละ 200 ดอลลาร์ สรุปเรื่องทั้งหมดก็คือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพยายามเอาเปรียบสายการบินที่จบลงด้วยความล้มเหลว โดยสรุปง่ายๆก็คือ ฟิลต้องการบินไปไมอามี่เที่ยวเดียว แต่เห็นว่าตั๋วไปกลับถูกกว่าตั๋วเที่ยวเดียวถึง 400 ดอลลาร์ จึงซื้อตั๋วไปกลับแทน โดยไม่ได้ตั้งใจจะใช้ขากลับ เพื่อนของฟิลที่ชื่อว่าแอนดี้เตือนว่าวิธีนี้ใช้ไม่ได้ผล เพราะมีคนชื่อแนนซี่เคยทำแบบนี้มาก่อน และสายการบินได้เรียกเก็บเงินเพิ่มจนต้องจ่ายเท่ากับราคาตั๋วเที่ยวเดียวอยู่ดี แม้แนนซี่จะขู่ว่าจะฟ้องร้องทางกฎหมาย แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ เพราะค่าทนายแพงมาก ชั่วโมงละ 200 ดอลลาร์ บทเรียนจากเรื่องนี้ก็คือ การพยายามเอาเปรียบระบบด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง มักจะจบลงด้วยการเสียเงินและก็เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ เพราะว่าบริษัทใหญ่ๆ มักมีระบบและกฎเกณฑ์ป้องกันการเอาเปรียบเหล่านี้อยู่แล้ว จบเรื่อง The Airplane Ticket.